สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่เยอรมนีนะคะ เราก็บินจากมาโยกาสเปนไปที่เยอรมนีนะคะทุกคนทริปนี้เราก็จะเป็นทริปเที่ยว 2 วัน 1 คืนนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะทุกคน ให้ดูวิวหน้าต่างกันนะคะ นี่วิวข้างนอกเครื่องบินนะคะทุกคน สวยมาก โอ้โห นี่คืออะไร ภูเขา แล้วก็หิมะอยู่ข้างบนนะคะทุกคน โอ้โห สวยมากๆเลยนะคะ ว้าวไม่ผิดหวังเลยนะคะ เครื่องกำลังจะลงจอดนะคะทุกคน หิมะเต็มไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ่าย 3 โมงนะคะทุกคน เราบินมาถึงแล้ว โอ้โห หิมะเต็มไปหมดเลยจ้า พอมาถึงสนามบินแล้วก็เดินมาที่ร้านอาหารเลยนะคะทุกคน ร้านเบอร์เกอร์นะคะ หิวมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าไม่ได้กินเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเราต้องออกแต่เช้าแล้วก็มานั่งรอเครื่องออกนะคะ เราต้องมารอเครื่อง 2 ชั่วโมงนะคะ ก่อนเครื่องจะออกนะคะ แล้วก็ลงเครื่องที่มาดีฟนะคะ แล้วก็ต่อที่มาดีฟมาที่เยอรมนีนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็นั่งรถไฟนะคะ ไปที่โรงแรมกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน สวยมากเลยนะคะที่โรงแรม ห้องไม่ใหญ่มาก อุ่นมากๆเลยนะคะ เราก็นั่งรถไฟจากสนามบินนะคะ มาที่โรงแรม 30 นาทีนะคะทุกคน หลังจากที่เราพักผ่อน 2 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนเราก็ออกมาเดินตอนกลางคืนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ อันนี้ก็เป็นงานคริสต์มาสนะคะที่เยอรมันนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เขาตกแต่งสวยงามมากเลยนะคะ ทุกคน แล้วคนก็ออกมาเดินเที่ยวเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าของอีกวันหนึ่งนะคะ ทุกคน แล้วก็มานั่งดื่มกาแฟทานอาหารเช้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าของเรานะคะ ก็จะมีแฮม and cheese แล้วก็ไข่นะคะ โยเกิร์ตแล้วก็ผลไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างนอกโรงแรมนะคะ ทุกคน นี่วันนี้อากาศไม่เย็นมากนะคะ หิมะก็เริ่มจะละลายนะคะ ทุกคน นี่เราก็ได้ออกมาเดินเที่ยวข้างนอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์ใหญ่มากนะคะ ทุกคน โอ้โห ดูค่ะ อากาศเย็นแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาเห็นหิมะครั้งแรกนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็มาเจอสระน้ำนะคะ ทุกคนก็เลยพาทุกคนมาที่สระน้ำนะคะ นี่ค่ะ สระน้ำนะคะ เป็นน้ำแข็งไปเลยนะคะ ทุกคน เป็นน้ำแข็งเต็มไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน นี่ หนาวก็หนาวนะคะ ถ่ายรูปก็สวยๆนะคะ ทุกคน นี่สวยมากเลยเนาะ บรรยากาศดีแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็มากินข้าวที่ห้างนะคะ นี่ก็มีถ่ายรูปกับร้านอาหารไทยนะคะ ก็จะเป็นเคอรี่เนาะ นี่ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนสำหรับทริป 2 วัน 1 คืนนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางไปที่สนามบินอีกแล้วค่ะ นั่งรถไฟเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็ขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ ไว้เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ